บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองชายที่กลับมาท้องฟ้ามืดมิดโลกใบนี้นั้นได้หมุนเวียนเข้าสู่ช่วงกลางคืน ตอนนี้โรงพยาบาลที่ดีที่สุดภายในกรุงเทพนั้นได้แต่มีคนของสมาคมฮันเตอร์เข้ามาเดินกันจนเต็มไปหมด พวกเขานั้นมาเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับท่านประธานที่กำลังอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ณห้องพักฟื้นพิเศษของโรงพยาบาลห้องสี่เหลี่ยมที่ถูกจัดเตรียมขึ้นมาพิเศษให้แขกคนสำคัญมาพักฟื้น ห้องสีขาวสะอาดตาและเต็มไปด้วยของตกแต่งที่ดูหรูหรามากสำหรับห้องของผู้ป่วยภายในโรงพยาบาล บนเตียงสีขาวของผู้ป่วยตอนนี้มีคนไข้ที่มาพักฟื้นภายในห้องพิเศษแห่งนี้อยู่ ร่างของชายผมสีขาวอ่อนที่กำลังนอนหมดสติอยู่บนเตียง โดยมีชายวัยห้าสิบปีที่นั่งเฝ้าอยู่ข้างๆอย่างไม่ห่าง ท่านประธานของสมาคมกำลังจ้องมองร่างที่กำลังหลับไหลของเอริกอย่างไม่กระพริบตามาสักพักใหญ่แล้ว ตอนนี้ภายในหัวของท่านประธานเต็มไปด้วยคำถามมากมายที่เขาอยากจะถามกับเอริก แต่ตอนนี้เอริกยังไม่ฟื้นขึ้นมาทำให้เขานั้นได้แต่นั่งรออย่างเงียบๆเท่านั้น ภายในห้องที่เงียบสงัดแห่งนี้นั้นมีเพียงพวกเขาทั้งสองคน เปลือกตาที่กำลังปิดอยู่นั้นเริ่มขยับทำให้ชายวัยห้าสิบปีที่นั่งอยู่นั้นได้สะดุ้งเฮือกลุกขึ้นมา ชายวัยห้าสิบปีมั่นใจว่าเขานั้นตาไม่ฝาดไปแน่นอนเขาเห็นเปลือกตาที่กำลังปิดอยู่ของเอริกนั้นขยับแม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม ไม่นานนักดวงตาทั้งสองข้างก็ได้ค่อยๆลืมขึ้นมา ภาพแรกที่เอริกนั้นได้เห็นคือเพดานห้องสีขาวสะอาดตา เขาพยายามรวบรวมสติของตนเองอยู่สักพัก ใบหน้าของท่านประธานที่เขาคุ้นเคยก็ยื่นเข้ามามองมาที่เขา เมื่อได้ภาพของท่านประธานที่กำลังมองเขาด้วยความสงสัย สมองของเอริกก็เริ่มเรียบเรียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาภายในสมองของเขา เขาจำได้ว่าเขากลับมาที่โลกใบนี้แล้วมุ่งหน้ามาที่สมาคมฮันเตอร์หลังจากนั้นเขาก็ได้หมดสติลงไป แต่นั้นเป็นเหตุการณ์ก่อนที่เขาจะสลบไปเพียงครู่เดียวเท่านั้น เอริกที่นอนคิดเขาเริ่มหวนคิดถึงเหตุการณ์หลังจากการต่อสู้ของเขาและ เอ็กซ์ จบลง หลังจากที่เขาหมดสติไปหลังจากการต่อสู้เขาก็ฟื้นขึ้นมาในอีกสามวัน ร่างของเอริกนอนแน่นิ่งอยู่เช่นนั้นในขณะที่สายฝนที่กำลังชโลมร่างกายของเขาที่ไร้สติแม้ว่าเขาจะหลับไปถึงสามวันเมื่อตื่นขึ้นมาสายฝนแห่งดินแดนนี้ก็ยังคงโปรยปรายอยู่เช่นเดิม ร่างกายของเขาบาดเจ็บสาหัสแม้ว่าจะผ่านไปถึงสามวันแต่ว่าร่างกายของเขาไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องทำให้บาดแผลของเขายังคงสร้างความสาหัสให้กับร่างกาย หลังจากที่เขาตื่นมาในตอนนั้นร่างของเอริกค่อยๆลุกขึ้นมาอยู่ในท่ายืน ในความคิดเดียวของเขาในตอนนี้คือเขาจะต้องกลับไปที่โลกของเขา วิธีที่เขารู้ว่าจาก X ในขนาดนี้เองเขาก็ยังไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า คลื่นพลังเวทของเขายังคงไม่ฟื้นคืนมาทั้งหมดแถมยังอาการบาดเจ็บของเขาอีกแต่ว่าในขณะนี้เขาก็ไม่สนอะไรแล้วภายในสมองของเอริกเต็มไปด้วยเรื่องที่จะกลับไปโลกของเขา ชายหนุ่มผมสีขาวอ่อนที่ยืนอยู่ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปรายดวงตาสีฟ้าครามทั้งสองข้างได้หลับลงก่อนที่เขาจะเริ่มจินตนาการถึงประตูที่เชื่อมโยงโลกทั้งสองเอาไว้ เขาเริ่มรู้สึกถึงมันประตูบานที่นำพาตัวของเขามาสถานที่แห่งนี้เขาได้สัมผัสถึงมันได้ในช่วงเวลาร่างของเขาก็ได้ปลดปล่อยคลื่นพลังเวทภายในร่างกายทั้งหมดของเขาออกมา แสงสีขาวที่เกิดจากคลื่นพลังเวทพุ่งออกมาจากร่างของเขามันพุ่งสูงเสียดฟ้าและแล้วสิ่งที่เขาตามหามันก็ปรากฏตรงหน้าของเขาจนได้ในตอนนั้นประตูที่เชื่อมโยงโลกทั้งสองเข้าด้วยกันมันก็ปรากฏขึ้นมาตรงหน้าของเขา หลังจากนั้นเอริกก็ใช้ประตูที่ปรากฏออกมาเดินทางกลับมาแต่ว่าจากการที่สูญเสียคลื่นพลังเวทเป็นจำนวนมากในการเปิดประตูทำให้ร่างกายของเขานั้นอ่อนแอลงจนกระทั่งมาหมดสติลงที่หน้าสมาคมฮันเตอร์ ร่างของชายผมสีขาวอ่อนที่นอนนิ่งอยู่บนเตียงหลังจากที่เขาได้หวนคิดเรื่องที่เกิดขึ้นกับตนจนเสร็จดวงตาสีฟ้าครามของเขาได้หันมองไปที่ใบหน้าของท่านประธานที่นั่งอยู่ข้างเตียงท่านประธาน เอริกเปล่งเสียงอันแหบแห้งออกมาหลังจากที่เห็นว่าเอริกนั้นได้สติแล้วใบหน้าของชายวัยห้าสิบปีนั้นก็ได้ฉีกยิ้มออกมาด้วยความตกใจเขาได้ตะโกนบอกเลขาที่อยู่หน้าห้องทันทีเรียกหมอมาซะเอริกฟื้นแล้ว เพียงครู่เดียวเท่านั้นแพทย์ประจำตัวของเอริกก็ได้เดินทางมารักษาเขาอย่างรวดเร็วหมอคนนั้นใช้เวลาตรวจเอริกอยู่สักพักก่อนที่เขาจะยืนยันได้แล้วว่าเอริกปลอดภัยแล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้นทุกคนนั้นก็ได้ถูกเชิญออกไปนอกห้องอีกครั้งภายในห้องสี่เหลี่ยมแห่งนี้นั้นเหลือเพียงท่านประธานและเอริกอีกครั้ง เอริกที่ได้สติมาสักพักเขาได้ปรับเตียงนอนของตนขึ้นมาอยู่ในท่านั่งเพื่อจะสนทนากับท่านประธานได้สะดวกดูเหมือนว่าผมจะสร้างเรื่องใหญ่ให้เลยสินะครับระหว่างที่ผมหายไปเอริกพูดพลางยิ้มอ่อนๆก็ใช่น่ะสิ ท่านประธานตอบกลับมาอย่างไม่รีรอ ขอโทษครับ เรื่องนั้นช่างมันเถอะว่าแต่นายควรเล่าให้ฉันฟังนะว่านายหายไปไหนมาจริงไหมเอริก ท่านประธานไม่รีรอจะยิงคำถามที่ตนเองสงสัยออกไปก่อนทันที บทสนทนาของทั้งสองเริ่มจริงจังขึ้นทันทีหลังจากที่พวกเขาพูดกันได้เพียงไม่กี่ประโยคเท่านั้นเอง จบบท บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในห้องพักฟื้นพิเศษของโรงพยาบาลที่เป็นห้องสี่เหลี่ยมสีขาวสะอาดตาที่ดูหรูหรา ตอนนี้ท่านประธานกำลังถามหาความจริงที่เกิดขึ้นกับเอริก ดวงตาสีฟ้าครามมองชายวัยห้าสิบปีที่กำลังมองมาที่เขาด้วยความจริงจัง แววตาของท่านประธานของที่กำลังถามหาความจริงนั้นมันทำให้บรรยากาศของห้องนี้นั้นเปลี่ยนไปทันที ก็อย่างที่ท่านประธานรู้นั่นแหละครับว่าผมต่อสู้กับหมอนั้น เธอแพ้งั้นเหรอ ท่านประธานพูดออกมาตามสภาพของเอริกที่ตนนั้นเห็น ดวงตาของเอริกคล้อยต่ำลงพลางแสดงความผิดหวังออกมาก่อนจะตอบไปอย่างไม่เต็มเสียงนะครับ นายสู้อย่างเต็มที่แล้วงั้นเหรอ ประธานถามออกมาชายผมขาวอ่อนที่นั่งอยู่บนเตียงผู้ป่วยนั้นได้ยิ้มอ่อนพลางกับพยักหน้าตอบกลับไป พ่อหนุ่มคนนั้นเก่งขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ นั้นสินะครับจะบอกว่าเก่งก็ไม่ผิดหรอกครับแต่ว่ามีบางอย่างที่ตัวของเขานั้นแตกต่างไปจากพวกเราบางอย่างที่อยู่ในตัวของเขา นายหมายความว่าอย่างไงบางอย่างในตัวของพ่อหนุ่มนั่นท่านประธานนั้นเริ่มสงสัยกับคำพูดและท่าทางของเอริกที่แสดงออกมาเรื่องนั้นวันหนึ่งท่านประธานจะรู้เองครับว่าทำไมผมถึงบอกว่ามีบางอย่างแตกต่างออกไป เอริกตอบกลับไปด้วยรอยยิ้มอ่อนๆบนใบหน้าเฮ้อ ชายวัยห้าสิบปีถอนหายใจออกมาด้วยความหนักใจหลังจากที่เขานั้นเห็นเอริกกำลังปิดบังบางอย่างอยู่ เรื่องนั้นช่างมันเถอะฉันไม่อยากรู้แล้วก็ได้ ว่าแต่เธอหายไปไหนมาตั้งหลายวัน มันคือเรื่องที่ท่านประธานสงสัยมากที่สุดมากกว่าเรื่องพลังของ เอ็กซ์ ซะอีก เมื่อนับเวลาการหายตัวไปของเอริกก็รวมสิบวัน มันเป็นปริศนาที่น่าแปลกสำหรับท่านประธานและสมาคมฮันเตอร์ ฉันส่งคนไปค้นหานายตั้งมากมายค้นหาทุกซอกทุกมุมแต่ภายในบริเวณนั้นฉันกลับไม่เจอนายเลยแม้แต่เงานายหาไปไหนมาในความสงสัยของท่านประธานเอริกที่นั่งอยู่ก็ไม่คิดจะปิดบังความจริงที่เขาได้ไปอีกโลกหนึ่งมา ชายผมสีขาวอ่อนยิ้มรับก่อนจะตอบออกไปเพื่อคลายความสงสัยของอีกฝ่าย อีกโลกหนึ่งครับคำที่เอริกตอบออกกลับไปนั้นทำให้ชายวัยห้าสิบปีนั้นเอียงคอสงสัยเขาไม่เข้าใจนั้นคำตอบของเอริก หลังจากนั้นไม่นานท่านประธานก็เริ่มทำความเข้าใจและเริ่มตีความหมายของคำพูดของเอริกออกมา เขานั้นจึงถามกลับไปอีกครั้ง อีกโลกที่นายว่าหมายถึงดันเจียนงั้นเหรอ ไม่ผิดหรอกครับท่านประธาน ถ้ามีดันเจียนปรากฏขึ้นมาตรงนั้นพวกฉันก็น่าจะรู้นี้แล้วทำไม แต่มันก็ไม่ใช่ดันเจียนนะครับ เอริกกล่าวตัดขึ้นมาทันทีที่ท่านประธานยังคงพูดไม่จบ ชายวัยห้าสิบปีผงะไปหลังจากที่ได้ยินอีกฝ่ายพูดสวนมาเช่นนั้น ท่านประธานนั้นมองไปที่เอริกที่นั่งอยู่บนเตียงผู้ป่วยด้วยความสงสัยอีกครั้งก่อนที่จะเอ่ยถามออกไป หมายความว่าอย่างไง คำพูดของเอริกที่แสนจะคลุมเครือนั้นมันทำให้ความอยากรู้ของท่านประธานนั้นยิ่งพุ่งสูงขึ้น ตอนนี้หัวใจของชายวัยห้าสิบปีกำลังเต้นรัว เขาเหมือนได้กลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้ง ปริศนาที่เขาไม่เคยค้นพบเขาอยากรู้ปริศนานั้นใจจะขาด ถ้าอย่างนั้นนายก็ช่วยเล่าเรื่องนั้นให้ฉันฟังให้ละเอียดหน่อยแล้วกัน เพราะว่ามันทำให้ฉันเริ่มอยากรู้ขึ้นมาแล้ว ครับ แต่ต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับ เอริกตอบกลับไปด้วยรอยยิ้มเมื่อได้มองเห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นของท่านประธานที่กำลังมองมาที่เขา หลังจากนั้นเอริกก็ได้เริ่มเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับเขาทุกอย่างให้ท่านประธานได้ฟัง เขาเริ่มเล่าเรื่องตั้งแต่ตอนที่เขานั้นได้สู้กับ X จนกระทั่งเขาได้หลุดเข้าไปที่โลกใหม่ เอริกเล่าถึงการใช้ชีวิตอยู่ในโลกใหม่ที่เขานั้นใช้ชีวิตอยู่ในโลกใหม่และปริศนาทั้งหมดที่เขานั้นได้รู้มาจากการที่อยู่ในโลกใหม่ พวกเขาทั้งสองนั้นสนทนากันเรื่องโลกใหม่อยู่เป็นเวลานาน โดยท่านประธานนั่งฟังเรื่องที่เอริกเล่าออกมาด้วยรอยยิ้มแห่งความตื่นเต้น เรื่องปริศนาของโลกใหม่นั้นทำให้ไฟในกายของท่านประธานนั้นลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง เอริกใช้เวลาไปร่วมชั่วโมงในการอธิบายเรื่องเกี่ยวกับโลกใหม่ของท่านประธานได้ฟังอย่างละเอียด หลังจากที่เขาได้เล่าเรื่องนั้นจนจบชายวัยห้าสิบนั้นถึงกับอุทานออกมาด้วยใบหน้าที่ตื่นเต้น โลกใหม่งั้นเหรอน่าสนุกจังเลยนะฉันเองก็อยากเข้าไปเหมือนกัน หลังจากได้เห็นท่าทางของท่านประธานเอริกที่นั่งอยู่บนเตียงของผู้ป่วยนั้นได้ยิ้มออกมา ผ่านไปเพียงครู่เดียวเท่านั้นรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาก็ได้หายไปก่อนที่เอริกจะเอ่ยถามขึ้นมาทันทีว่าแต่ดูเหมือนว่าท่านประธานจะมีเรื่องอะไรนะครับเพราะท่านประธานนั้นมีท่าทางร้อนรนหลังจากที่เห็นผม หรือว่าทางนี้เกิดเรื่องขึ้นในระหว่างที่ผมไม่อยู่เหรอครับเมื่อถูกถามขึ้นมาเช่นนั้นทำให้ท่านประธานที่กำลังตื่นเต้นกับโลกใหม่ได้สะดุ้งเฮือกขึ้นมาเพราะคิดได้ นั้นสิฉันลืมบอกไปเลยว่าตอนนี้ทางสมาคมฮันเตอร์ของอเมริกากำลังจะจัดการรวมตัวของฮันเตอร์ในแต่ละประเทศจบบท บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่การเดินทางในโลกใหม่หลังจากที่ผ่านการต่อสู้อันดุเดือดมา X ได้เดินทางผ่านป่าที่เต็มไปด้วยสายฝนที่โปรยปราย เขานั้นใช้เวลาการเดินทางถึงสามวันเต็มไปกว่าจะหลุดพ้นออกมาจากดินแดนนั้น ร่างกายที่กำลังเปลือยกายท่อนบนเปียกปอนด้วยสายฝน ร่างของชายหนุ่มผมสีดำผู้นั้นกำลังเดินเท้าออกจากดินแดนที่เต็มไปด้วยสายฝนที่โปรยปราย X หยุดเท้าของตนเองเมื่อเขาเห็นดินแดนที่อยู่ด้านหน้า ท้องฟ้าถูกแบ่งออกจากกันอย่างเห็นได้ชัดเจนนั้นคือจุดแบ่งแยกของดินแดนทั้งสอง ท้องฟ้าด้านที่เขากำลังยืนอยู่เต็มไปด้วยมวลเมฆสีดำสนิทที่กำลังมีสายฝนโปรยปรายตกลงมาส่วนอีกด้านหนึ่งคือดินแดนที่อยู่เบื้องหน้าของเขา ผืนป่าที่เขียวขจีแสงแดดส่องผ่านม่านเมฆลงมาสู่ผืนป่าที่อยู่ใต้ฟากฟ้ามันดูเป็นดินแดนที่อบอุ่นแตกต่างจากดินแดนที่เขานั้นยืนอยู่จริงๆชายหนุ่มผมสีดำที่ร่างกายของเขาเปียกปอนไปด้วยสายฝนนั้นไม่รอช้า X ได้รีบก้าวเดินตรงไปด้านหน้าของตนเองเพื่อเข้าสู่ดินแดนแห่งนั้น หลังจากการเดินเท้าไม่นานนัก X ก็ได้ก้าวข้ามผืนป่าที่เต็มไปด้วยสายฝนที่โปรยปรายมาผืนป่าที่เต็มไปด้วยแสงแห่งความอบอุ่น ยินดีต้อนรับท่านได้เข้าสู่ป่าแห่งความสงบเรียบร้อยแล้ว ข้อความนั้นแจ้งเตือนขึ้นมาตรงหน้าของเขา เมื่อข้อความนั้นแจ้งเตือนขึ้นมาชายหนุ่มผมสีดำได้กวาดสายตาของตนมองไปรอบๆทันที สถานที่แห่งนี้คือป่าสีเขียวขจีที่ต้นไม้นั้นสูงใหญ่เทียบเท่ากับ ดินแดนที่เขาเพิ่งก้าวข้ามมาแต่ว่าต้นไม้ที่สูงใหญ่ของดินแดนนี้กำลังถูกอาบไปด้วยแสงแดดให้ความอบอุ่น X ยืนมองอยู่เช่นนั้นสักพักก่อนจนร่างกายที่เปียกปอนของเขาเริ่มแห้งเพราะแสงแดดที่กำลังสาดส่องลงมากระทบที่ตัวของเขา มือของ X ยกขึ้นมาพร้อมปัดข้อความที่แจ้งเตือนขึ้นมาตรงหน้าของตนออกไปแล้วเริ่มก้าวเท้าเดินตรงไปด้านหน้าของตนเอง ร่างของเขาเดินผ่านต้นไม้สูงใหญ่ไปด้านหน้าของตนเองพลางกับใช้ดวงตาของตนเองมองสำรวจไปรอบๆอย่างช้าๆเขานั้นพยายามมองสิ่งที่อยู่ในดินแดนแห่งนี้ว่ามีสิ่งไหนแตกต่างจากดินแดนก่อนหน้านี้หรือเปล่า ในช่วงเวลาสามวันก่อนหน้านี้หลังจากที่เขานั้นต่อสู้กับเอริกเสร็จเขาก็ได้เริ่มออกเดินทางทันทีในช่วงเวลาสามวันที่เขาใช้เวลาการเดินทางมาที่ดินแดนแห่งนี้ เขาพบเจอมอนสเตอร์มากพอสมควรแต่ว่าพวกมอนสเตอร์ที่ปรากฏตัวออกมาขวางทางของเขาพวกมันเป็นเพียงแต่มอนสเตอร์ระดับต่ำถึงกลางที่ไม่ได้รับมือยากอะไร X อยากรู้ว่าที่ดินแดนแห่งนี้นั้นมีมอนสเตอร์ที่แตกต่างกันหรือเปล่า ร่างของชายหนุ่มที่เปลือยกายท่อนบนได้เดินผ่านผืนป่าอันเขียวขจีมาสักพักแต่เขานั้นก็ไม่ได้เจออะไร ในขณะที่ X กำลังเดินผ่านต้นไม้ใหญ่มากมาย หูของเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างแม้ว่ามันจะเบาบาง แต่ว่าเขาก็ได้แก้ปัญหาโดยการที่เขานั้นได้หยุดเท้าทั้งสองข้างของตนเองเพื่อเอี้ยวหูฟังเสียงที่ดังขึ้นมาอย่างเบาๆนั้น มันคือเสียงของสายน้ำที่กำลังกระทบเข้าไปกับโขดหินเขามั่นใจทันทีหลังจากที่พยายามเอี้ยวหูฟังเสียง ชายหนุ่มผมสีดำนั้นรู้ได้ทันทีว่าต้นเสียงนั้นคือลำธารที่อยู่เบื้องหน้าของเขา X ไม่รอช้าเขานั้นได้รีบวิ่งตรงไปด้านหน้าของตนเองเพื่อค้นหาลำธารที่เขาได้ยินเสียง หลังจากที่วิ่งไปเพียงไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้น X ก็ได้พบเข้ากับลำธารขนาดใหญ่จริงๆสายน้ำในลำธารขนาดใหญ่เบื้องหน้าของเขานั้นใสจนสามารถมองเห็นก้นของลำธารได้ด้วยตาเปล่า สายน้ำที่กำลังไหลเชี่ยวกระทบเข้ากับโขดหินทำให้เกิดเสียงอย่างที่เขานั้นคิดจริงๆชายหนุ่มผมสีดำนั้นได้เดินตรงเข้าไปใกล้ๆลำธารเบื้องหน้าก่อนที่เขาจะย่อกายลง ตอนนี้เขากำลังกระหายน้ำพอดีหลังจากการเดินทางมาสักพัก เมื่อมองดูด้วยตาเปล่าสายน้ำในลำธารแห่งนี้นั้นก็สะอาดพอที่เขานั้นจะใช้ดื่มกิน มือทั้งสองข้างของ X ได้วิทน้ำจากในลำธารขึ้นมาดื่ม เมื่อเขาได้ดื่มน้ำเข้าไปนั้นทำให้เขารู้สึกดีขึ้นทันที ท่านได้รับการฟื้นฟูจากความกระหาย ในขณะที่ X กำลังวิทน้ำจากในลำธารดื่มอยู่นั่นเอง ชายหนุ่มผมสีดำนั้นก็สามารถสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่าง มันคือคลื่นพลังเวทเขารู้ได้ทันทีว่ากำลังมีมอนสเตอร์อยู่รอบกายของเขา แม้จะรู้เช่นนั้น X นั้นกลับยังทำตัวปกติราวกับว่าไม่รู้สึกถึงตัวตนที่กำลังอยู่ใกล้เขา ฟูโอ เสียงของวัตถุบางอย่างนั้นกำลังพุ่งผ่านอากาศอย่างรวดเร็วมาจากทางด้านหลังของ X ชั่วพริบตามือของ X ที่กำลังวิดน้ำอยู่ก็ได้พุ่งมาหยุดวัตถุนั้นอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่หันหลังมามองการโจมตี สิ่งที่พุ่งมาใส่ร่างของเขาจากด้านหลังนั้นคือลูกธนู มือขวาของ X ที่พุ่งเข้ามาหยุดลูกธนูนั้นเอาไว้ได้เขานั้นได้ออกแรงบีบลูกธนูที่อยู่ในมือของตนเองจนหักก่อนที่ร่างกายที่กำลังย่ออยู่นั้นได้ค่อยๆลุกขึ้นมาอย่างช้าๆใบหน้าอันแสนจะเย็นชาได้เหลียวไปมองทางด้านหลังของเขา ดวงตาที่เย็นเยือกมองตรงไปทางทิศทางที่การโจมตีนั้นพุ่งตรงมา แกอยากตายมากงั้นเหรอ จบบท